4 เดือนที่เขา moon on กันนะคะ สวัสดีค่ะ 4 เดือนที่เขา moon on ออกัสน้ำฟ้านะคะ พี่น้องคู่นี้เขา moon on กันนานมากตลอดและต่อเนื่องค่ะ ภายใต้เสียงเรียกร้องงานคู่กันหนักมากเลยค่ะ คือถ้าไม่รักกันจริงไม่ moon on กันขนาดนี้นะคะออกัสน้ำฟ้า งานคู่ต้องมาแล้วแหละ เสียงเรียกร้องจากทวิตเตอร์และไอจีหนักมากเลยค่ะ แต่ก็แอบดีใจเบาๆค่ะ
ขออีกทีขออีกที
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน
story คุณพีแล้วเจออย่างนี้ค่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
อาจเป็นเพราะเราบังเอิญว่าเจอฉัน
เพลงอะไรชื่อเพลง
เพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ก็พี่น้องเขาคิดถึงนั่นแหละใช่ไหมออกัส ก็ธรรมดาแหละค่ะที่หนุ่มหล่อสาวสวย ยังไปอีกไกลค่ะ อยู่เป็นคู่จิ้นแล้วก็เป็นพี่น้องสร้างผลงานให้ความสดใสน่ารัก สร้างรอยยิ้มแล้วก็ขอผลงานคู่ให้กับแฟนๆให้หายคิดถึงก็น่ารักแล้วจ้า